ตอนที่ 2799 ภูติผี ไปพาคุณหยินมา หลังจากกลับไปยังดาวเคราะห์ของตัวเอง ป่ายว่าน บอกกับผู้เข้าร่วม จักรพรรดิเป็นหนึ่งในสามกลุ่มชาติพันธุ์ที่สรรหาชาวต่างชาติมากที่สุด ในขณะเดียวกันก็มีการปลูกฝังการหลอกลวงจากต่างประเทศมากมาย แต่ชาวต่างชาติเหล่านี้สามารถใช้สำหรับจักรพรรดิเท่านั้น และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถกลับไปเป็นของตนได้ หยินที่ได้รับเชิญจากป่ายว่าน เป็นหนึ่งในชาวต่างชาติที่ได้รับการฝึกฝนจากจักรพรรดิ เป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งของป่ายว่าน ซึ่งกำลังทำงานให้กับป่ายว่าน ผีเสื้อหัวผี อ่านความจำของสมองได้ดี และมิสเตอร์หยินซึ่งเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็เป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุด ตราบใดที่เขาให้เวลากับเขามากพอนายหยินสามารถเปลี่ยนความทรงจำทั้งหมดตั้งแต่แรกเกิด และยังสามารถเปลี่ยนความทรงจำของอีกฝ่ายได้ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการควบคุม แม้จะเป็นปฏิบัติการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นพ่อก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณหยิน อย่างไรก็ตามหากคุณอ่านเฉพาะความทรงจำตื้นๆคุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา หากคุณต้องการอ่านความทรงจำส่วนลึกคุณต้องควบคุมอีกฝ่ายก่อน การเปลี่ยนหน่วยความจำจะยุ่งยากกว่าเดิม แดนเส้นถูกขังอยู่ในช่องที่มีแรงโน้มถ่วงมากเกินไป เมื่อเปิดฟักออกมาเขาก็เห็นป่ายว่าน และผู้ชายตัวยาวอย่าง ราชันพิโกโร แดนเซ่นมองไปที่ผิวสีเขียวผู้ชายที่มีหนวดสองอันบนหัวของเขารู้ว่าไปว่านจะไม่พาเขาไปโดยไม่มีเหตุผล คุณหญิงได้โปรด ไปว่านกล่าวกับตัวประหลาดสีเขียว นายหยินยิ้ม และกล่าวว่า เจ้าชายของเขาสุภาพนี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ นายหยินไปหาแฮนเซน และแฮนเซนถูกล็อกด้วยแรงโน้มถ่วงสูง ไม่มีทางขยับได้ทั้งตัว เขาทำได้เพียงเฝ้าดูขณะที่นายหยินมาหาเขา ในตาสีเขียวของนายหยินจ้องไปที่แฮนเซนปากของเขาหงายขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้ม แปลกๆอยากกลัวเดี๋ยวมันจะผ่านไป ตามที่กล่าวไว้ระหว่างหนวดเนื้อสีเขียวคู่บนศีรษะของเขามีแสงไฟฟ้าสีเขียวกระพริบ และแสงสีเขียวที่สองถัดไปมาที่หัวของแฮนเซนและตกอยู่ระหว่างคิ้วของแฮนเซน ตูม แสงไฟฟ้าสีเขียวบุกเข้าสู่สมองของแฮนเซนอย่างรวดเร็วทำให้แฮนเซนเข้าใจว่าพวกเขาต้องการทำอะไร มันกลายเป็นการอ่านความทรงจำของฉันแฮนเซนแอบนึกขำในใจ ถ้าเขาใช้การลงโทษที่ร่างกายของเขาแฮนเซนรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย แต่เมื่ออ่านความทรงจำของเขามันก็ไม่ต่างจากการพบความตายแม้ว่าเขาจะไม่สามารถต้านทานมันได้ก็ตาม เกราะคริสตัลดำจะไม่นั่งเฉยๆแม้ว่าเกราะคริสตัลสีดำจะไม่เห็นแก่เขา แต่เขาก็จะไม่ปล่อยให้คนอื่นมองความทรงจำของหานเส้นซึ่งจะทำให้เกราะคริสตัลสีดำสัมผัสกัน อย่างไรก็ตามหลังจากแสงอิเล็กโท ออบติกสีเขียวทะลุสมองของแฮนเซนเกราะคริสตัลสีดำก็ไม่ตอบสนอง เมื่อแฮนเซนสงสัยเขาเห็นว่าใบหน้าของนายหยินเปลี่ยนไปเล็กน้อยดวงตาของเขาค่อยๆขยาย และผิวสีเขียวเดิมก็เกือบจะพร้อมแล้ว มันกลายเป็นสีดำ เฮ้ นายหยินกรีดร้อง และร่างกายก็บินไปข้างหลังกระแทกกำแพงอย่างแรง และกระอักเลือดออกจากปาก มิสเตอร์หยิน ป่ายว่าน ขมวดคิ้วเล็กน้อย และยกนายหยินขึ้นจากพื้น มิสเตอร์หยินเช็ดเลือดออกจากปากของเขา และจ้องมองไปที่แฮนเซน คนแปลกหน้าคนนี้แปลกสมองของเขาเหมือนหินแข็งไม่มีข้อมูลใดๆไหลทะลักออกมาแม้แต่พลังผีของฉันก็ไม่สามารถรุกรานได้พระราชอำนาจของพระองค์คุณสามารถพูดได้ หรือไม่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์เหนือระดับ หรือไม่ เขามีความแตกต่างกันในระดับใดฉันไม่รู้มีวิธีใดบ้างที่จะอ่านความทรงจำของเขาได้ ป่ายว่าน ขมวดคิ้ว ในตอนนี้ฉันสามารถใช้พันธุกรรม และผีลึกลับของฉันเพื่อทดลองใช้เท่านั้นหลังจากใช้เทคนิคทางพันธุกรรมแบบนี้แล้วแม้แต่คนที่แตกต่างกันในระดับที่แตกต่างก็สามารถอ่านความทรงจำได้ แต่เทคนิคทางพันธุกรรมนี้จะกำหนดเป้าหมายไปที่สมองซึ่งมีความเสียหายบางอย่าง นายหยินลังเล ความเสียหายอยู่ในระดับใดป่ายว่าน ถาม ตราบเท่าที่มีการควบคุมอย่างถูกต้องมันจะสูญเสียความทรงจำบางส่วนเท่านั้นอย่างไรก็ตามหากกระบวนการไม่ราบรื่น และยังคงถูกบุกรุกความเสียหายจะใหญ่ขึ้น และหากร้ายแรงก็อาจกลายเป็นเรื่องงี่เง่าได้ ถ้ามันกลายเป็นเรื่องงี่เง่าคุณจะควบคุมร่างกายของเขาได้ หรือไม่ไปว่าน ขอเวลาสักครู่ มันไม่ยากเพียงแค่เขียนความทรงจำที่คุณเขียนอีกครั้งคุณสามารถปล่อยให้เขาทำตามคำสั่ง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะมีความสามารถในการคิดอย่างอิสระ นายหยินกล่าว ไม่มีปัญหาไปว่าน โบกมือ เมื่อได้รับอนุญาตจากไปว่าน มิสเตอร์หยินก็ไม่มีปัญหาอีกต่อไป หนวดกระพริบแสงไฟฟ้าสีเขียวอีกครั้ง และคราวนี้อิเล็กโทรอปติกสีเขียวไม่ได้ยิงไปที่แฮนเซน แต่ยื่นหนวดลงมาแทนทำให้มิสเตอร์หยินทั้งตัวเริ่มเต้นแสงไฟฟ้าสีเขียว ใช้เวลาประมาณ 7 หรือ 8 นาที และมีไฟอิเล็กโทรอปติกสีเขียวมากขึ้นเรื่อยๆบน มิสเตอร์หยิน ทั้งคนกลายเป็นแสงสีเขียว และเงาซึ่งดูเหมือนจะเบลอก่อนหน้านั้น มิสเตอร์หยินเงยหน้า ขึ้นมองหานเซินแวบเดียวมือข้างหนึ่งกดศีรษะของแฮนเซน มีเพียงฝ่ามือของเขาเท่านั้นที่กลายเป็นแสงไฟฟ้าสีเขียว ฝ่ามือนี้กดลงบนศีรษะของแฮนเซน และทันใดนั้นหัวของแฮนเซนก็เป็นขั้วไฟฟ้าราวกับว่ามีกระแสสีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนไหลเข้าสู่สมองค์ของแฮนเซน ในมิชาทั้งคนของมิสเตอร์หยินก็กลายเป็นกระแสสีเขียว และพุ่งเข้าสู่สมองค์ของแฮนเซนทำให้กระแสสีเขียวของแฮนเซนกระโดดอย่างต่อเนื่อง และผมของเขาก็ถูกสร้างขึ้น ผีเสื้อหัวผีไม่ได้แข็งแกร่งมากในการต่อสู้แต่เทคนิคของผีนี้มีความเอาแต่ใจอย่างมากมันก็หายากในจักรวาลใหญ่หลังจากใช้เงินไปมากแล้วมันก็ใช้ทรัพยากรมากมายเพื่อฝึกฝนเขามิสเตอร์หยินแอบมองการใช้การแสดงของมิสเตอร์หยินทำให้เขาพอใจมากด้วยหัวของปีศาจเช่นนี้มันจะง่ายกว่ามากสำหรับเขาที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายเมื่อป่ายว่าน กำลังคิดเกี่ยวกับตัวเองเขาก็เห็นแฮนเซนซึ่งถูกรุกรานโดยมิสเตอร์หยินมุยมาที่เขาเผยให้เห็นการแสดงออกที่ดูถูกเหยียดหยามจู่ๆป่ายว่านก็รู้สึกมีลางสังหรณ์ในใจ ก่อนที่เขาจะตอบสนองทันใดนั้นเขาก็เห็นแสงไฟฟ้าสีเขียวจากแฮนเซนเหมือนดอกไม้ไฟที่ระเบิดมันหายไปอย่างสมบูรณ์ในพริบตาใบหน้าของป่ายว่านเปลี่ยนไปอย่างมากเพราะเขาไม่รู้สึกถึงกลิ่นหอมของมิสเตอร์หยินจากร่างกายของแฮนเซนการล่าและฆ่าผีหยินประเภทต่างๆการได้รับวิญญาณปีศาจและการค้นพบยีนที่แตกต่างกันได้ดูดซับยีนเทพพระเจ้ายีนเทพพระเจ้าเสียงเตือนยังคงดังขึ้นในใจของแฮนเซนและเขาได้เพิ่มยีน Defecation 6 จุดให้กับแฮนเซนมันเป็นคนดียีนเทพและวิญญาณสัตว์ร้ายที่ถูกส่งไปที่ประตูแฮนเซนกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าเมื่อมิสเตอร์หยินพุ่งเข้ามาในสมองของเขาแฮนเซนรู้ว่าเขาตายแล้วแน่นอนว่าในที่สุดเกราะคริสตัลสีดำก็ถูกสัมผัสเพียงเพื่อเผยให้เห็นลมหายใจเพียงเพื่อฆ่ามิสเตอร์หยินให้เป็นตะกรันโดยตรงแต่ก็กลายเป็นยาชูกำลังของแฮนสันด้วยใบหน้าของป่ายว่านน่าเกลียดและเขาไม่สามารถคิดได้เขาไม่เพียงแต่อ่านความทรงจำของหานเซินไม่ได้แต่เขายังสูญเสียการปลูกฝังอันเจ็บปวดของคุณหยิน
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ